ทุกคนก็เดินออกมา อ่ะแล้วออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ไม่ออกมาทีละคน
เอ็งออกมา น้องมาได้
น้องก็อยู่คนเดียวมาโดนบ่มีสายคนใดเข้ามาหรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาเราพบกันเห็นไอ้อยู่คนเดียวแบบนี้หวังว่าแฟนไอ้คงบ่มีแหละมันคงเป็นเรื่องที่ดีละที่เฮาดีคือสิดีเนาะฮักอ้ายมันคือสิดีเนาะมีเฮาสองคนเป็นแม่
นี่ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ ไนกาล่าคาเฟ่นะคะ
niagara Garden Cafe
คาเฟ่ ไปดูข้างในกัน
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนมาลัยแมน จังหวัดนครปฐมทางที่จะไปทางสุพรรณนะคะ มันเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ น่าจะชื่อใน อะไรอะไนกาล่าการ์เด้นนะคะเขาเพิ่งเปิดเมื่อวันที่1ที่ผ่านมานะคะ
niagara Garden
เดี๋ยวเราจะไปชมรอบๆกันเลยค่ะ
กอดกัน
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายเองและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
ไม่มีแม่ น้องนี่ก็โสดก็โสดมาเป็นปีได้คบกับอายคนนี้ก็คงดีน้องมา
ที่นี่ไนกาล่าก็จะส่วนมากก็จะมีเป็นเครื่องบินที่ลำเก่าๆที่เขาไม่ใช้แล้วแล้วเขาก็มาประดับประดาตกแต่งมีหลายลำมากเลยนะทั้งเล็กใหญ่แล้วก็มีน้ำตกแล้วห้องจะมีเป็น เขาเรียกอะไรโดมเนาะแต่เนี่ยจะเป็นเฉพาะห้องพิเศษมีแอร์ด้วยนะคะจะมีอยู่สองด้าน
อืม
รอบๆก็จะมีเป็น เขาเรียกอะไร สระน้ำ
บรรยากาศ
บรรยากาศแล้ว
ก็เย็นๆนะแดดแรงอยู่
เย็นๆแดดมันแบบก้ำกึ่งร้อนจะร้อนก็ไม่ร้อนเหมือนอ้าวๆอะค่ะแต่ถ้าแดดเปรี้ยงๆนี่มันจะแบบ
อืม โอ้ที่นั่งนั่ง มีที่นั่งแบบนี้ด้วย
อันนี้จะมีที่นั่งเขาเรียกว่าที่นั่งลูกข่างน่าจะประมาณนั้นนะคะ
เหมือนลูกคาน ที่นั่งลูกคาน
ดูสิ อ๋อมันน่าจะหมุนได้
หมุนได้
คือนั่งไปแล้วก็หมุนเหรอ
ใช่ใช่ใช่นั่งเหมือนลูกข่าง เออแปลกดี
แปลกดีแปลกดี
ไม่ต้องทำดูดิ
ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยนะครับสุพรรณบุรีที่นี่ แหล่งท่องเที่ยวใหม่อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจ
เข้าไปชมต้องมีเสียค่าอะไรไหม อ๋อนอกจากถ้าเราจะล่องเรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทางเดินก็คือเดินเข้าไปทางนี้ได้เลย ทางเข้านี้มั้งแนน อ๋อขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาให้ไหมเราเดินเข้าไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเนาะเดี๋ยวค่อยมาให้อาหารปลา
ปลา เราเคย
ช้างจริงๆเหรอคะช้าง คุณ
อ๋อคุณช้าง
คุณช้าง
ครับ มีร้านอาหาร ให้ ซื้อมานั่งทานตรงนี้ ทานบริเวณนี้ก็ให้อาหารปลาได้ เป็นบริเวณกินข้าวก็ได้นะ
ปลาเขาบอกว่าระวังปลากัดมือเขาลงไปว่ายน้ำ
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็เห็นอยู่
ไหนมีคนไปไหว้เหรอ
มีคน
เฮ้ยจริงเหรอ เขามีจริงๆด้วยอ๋อเขามาเก็บผัก
ใช่ เขาไม่โดนปลากัด
มาเก็บผักเฮ้ย
ตอนนี้เราอยู่สะพานเหล็ก น่าจะเป็นสวนกล้วยมันเป็นศูนย์อะไรนะ
อนุรักษ์พันธุ์
กล้วยไม้ หรือพันธุ์กล้วยต่างๆของจังหวัดสุพรรณ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่สะพานมันเสียวๆยังไงไม่รู้มันดูจะไม่แข็งแรงเลยดูสิทุกคน มันทำเหมือนสะพานที่อะไรนะเมืองกาญเหรอ
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
เนี่ยตรงเนี้ยมี
มีจุดถ่ายรูปเนาะ
จุดถ่ายรูปเข้าให้ไปด้วย
ถ่ายรูป เราก็เดินตรงกลางสิเห็นไหมมันมีคาน เราก็เหยียบตรงคานสิครับ ปลาเยอะ
นี่นะคะ
เฮ้ยกล้วยยักษ์อะจริงด้วย
เอาเฮ้ย
ดูต้นปีดิ
โอ้โหเฮ้ยของจริงเหรอวะนะ เข้าไปดูใกล้ๆกันมา กล้วยไม่จริง
ลูกๆหายไปแล้วนะคะ
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า ลูกๆอยู่ในรังนกนั่นเอง
กลายไปอยู่ในรังนกซะแล้ว
อืม
อ้าวช่วยด้วยค่ะจับไม่ได้ อ้าว เอ๊ะ
เอาละ เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยชอบใจ อันนี้คือกล้วยตานีดำนะ
ได้ระวังมด
คือ เขาดำหรือเขากำลังจะแย่
นั่นไงเต็มพื้นอยู่น่ะ นั่นมา
สีดำค้ำเลยนะ
สีดำ น่าจะดำแหละเนาะ
ตรงบริเวณนั้นจะเป็นศาลขุนช้างนะ ตรงนี้มีตะข่ายให้ถ่ายรูปด้วยสวยดี พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี เฮ้ยนี่คือเทพกล้วยเหรอ โอ้เบิ่มเทิม
กล้วยนี่แล้วแหละอันนั้นหอมนะคะ
<laughs>
อ้าว
น้องก็อยู่คนเดียวมาโดนบ่มีสายคนใดเข้ามาหรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาเราพบกันเห็นไอ้อยู่คนเดียวแบบนี้